ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายเรือเพื่อนพิ่สุสรรมนเนตรทั้งหลายวันนี้ก็มาฟังเรื่องราวในท้องเรื่องของบรรพระนางสาวมาวดีแต่ว่าประวัติเดิมของนางสาวมาวดีที่จะเข้ามาเป็นเอกอัครมเหสีเขาว่าเจ้าทีนจบไปแล้ว <c oughs> แต่เรื่องจริงๆข้างหน้ามีมากวันนี้ก็มาว่ากันถึงประวัติของนางวาสุนทัตตา ที่เป็นอัครมเหสีคนที่สองความมีอยววาใกล้ๆกับเมืองโกสัมพีมีเมืองอยู่เมืองหนึ่งที่ว่ากรุงโอเชนีมีพระราชามีพระพน,นานมพระเจ้าจันทปรตโชดเป็นพระราชาความจริงบ้่นแควนดินแดงติดกันน่าจะเป็นมิตรกันแต่แต่ว่าพระเจ้าประจันทปรตโชดนั้น ทราบข่าวว่าพระเจ้าเทนมีมนพิเศษแล้วมีพินพิเศษสามารถจะเรียกช้างเรียกสัตว์ในป่าไม่ใช้ได้ตามความประสงค์จึงมีความปรารถนาจะจับพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์ให้พระบาทเท่าเธอบอกมนให้อายะขอกันเฉยๆก็อายใจจึงปรึกษาหมายข้าราชบริพาร อมาย์ข้าจะบริพานก็กราบทูลว่าไม่สําเร็จไะเจ้าค่ะพราเจ้าเทนนี่มีฤทธิ์เมียมนาจมากยากที่พึงจับได้ยังหาหรือกันว่าควรจะทํำยัำยงไงก็เตที่ประชุมตกลงว่าควรจะทําช้างปลอมเอาสารเป็นไม้มาสารเป็นช้างทําเป็นช้างยนตแล้วก็มีคนอยู่ในชั้นหกสิบคน ว่บดึงสายยนต์งวงงวง,งข็อยับได้ขาเดินได้หัวสันได้เหมือนกับช้างจริงๆทําไวม่ที่ไกลทําเหมือนกับว่าช้างจริงๆเดินไปเดินมาแต่ช้างใหญ่มากสูงมากเป็นพิเศษ <c oughs> ว่วจุคนถ้าหกสิบคนมันเท่าช้างธรรมดาไม่ได้เอาไปปล่อยไว้กใกล้เขตแดเของพระเจ้าเทนคือเมืองโกสัมพี แล้วก็ซุ่มกองทัพไว้ทั้งสองข้างทางในป่าลึกซุ่มไว้ตั้งใจว่าพระเจ้าถินยังไง,งไงก็ต้องการช่างตัวนี้แน่ต่อมาพรานป่าเห็นเข้าเห็นช่างนี้ขาวผ่องเผือกขาวทั้งตัวซึ่งตามธรรมดาช่างเผือกในเผือกเฉพาะจุดแต่ช่างตัวนี้เผือกทั้งตัว แล้วก็ใหญ่โตมโหฬารมีสงา่างามกว่าช้างธรรมดามากเธอก็อยู่ไกลเข้าไปไกล้ไม่ได้ยังไปกราบทูลให้พระเจ้าเทนทรงทราบพระ <c oughs> เจ้าเทนก็ยกทัพไปตามสงควรไปถึงก็ดีดพินแล้วก็ไล่มนให้ช้างมาหาไล่เท่าไรก็ช้างมันไม่ใช่ช้างข้างในมันเป็นคน ไอ้ตัวช้างเกิดเป็นช้างสายมันก็เดินหนีเรื่อยๆท่านก็โกรธไปเรื่อยๆมันก็ไม่ทันในที่สุดก็เปลี่ยนจากช้างขี่ช้างเป็นมา้าม้ามันวิ่งเร็วกว่าคนอื่นเขาขี่ช้างก้าวไปไม่เร็วทันพระเจ้าเทนก็วิ่งเข้าไปใกล้ช้างถลังคร่ำเข้าไปในเขตเของาระกุงเชน,นีตอนนั้นปรากฏทหารที่สุ่มอยู่ฟ้องข้างป่า ออกมาจับพระเจ้าเทนได้นำไปถไวายพระเจ้าจันทปัตโชติรรดากองทัพของพระเจ้าเทีนเห็นเจ้านายถูกจับก็ยับยั้งอยู่ชายแดนยังไม่กลา้าจะล่วงล้ำก็ปกล่อเคียรงว่าเขาจะฆ่าเจ้านายและก็เคยฟังข่าวว่าถ้าเจ้านายถูกทำร้ายเมื่อไรก็จะโจมตีมานนั้น <c oughs> นี่อันตรายใหญ่มันจะเกิด พร,ร,ระเจ้าประจันตปโชยเมื่อจับพระเจ้าอเทนไปได้แล้วก็ยังก็ํำเข้าไปเฝ้าแล้วก็กล่าวคำโดยสรุปว่าขอพูดยอ่อๆยว่าขอเรียนมนต์สำหรับเรียกสัตว์พระเจ้าเทนถามว่าท่านจะไหวเราได้ไหมถ้าไหวเราได้เราจะให้เรียนถ้าไหวเราไม่ได้เราไม่ให้เรียนพระเจ้าประจันตประโชตก็บอกเราไม่ไหวท่าน พระเจ้าเด้บอกว่าถ้าท่านไม่ไหวเราเราก็ไม่ยอมให้เรียน <c oughs> สิทธิ์ที่ไม่มีความเคารพในครูเรียนกันไม่ได้ท่านจะขังหรือท่านจะฆ่าเราก็ตามใจท่านปอิสระในร่างกายของเราในตอนนั้นพระเจ้าเทยนยืนและไม่แสดงความเคารพพระเจ้าประจันตะไปโชดถามว่าทําไมจะไม่แสดงความเคารพเราในฐานะที่เราเป็นพระราชา ดังก็บอกว่าท่านเป็นพระราชาของคนอื่นเราถือว่าท่านจับเรามาเป็นเฉลยในเมื่อเราเป็นเฉลยของท่านเราเป็นศัตรูกันจะไหวกันทำไมเมื่อถึงมาไหวท่านท่านอยากจะฆ่าเราท่านก็ฆ่าท่านอยากจะขังก็ขังไม่ใช่ไหวแล้วหลุดไปถึงแม้ว่าจะปล่อยไปเราก็ไม่ไหวในฐานะเราก็เป็นกษัตริย์เหมือนกันก็พูดอย่างนักเกลง พระเจ้าจันทรระโชธก็ไม่มีเจตนาจะฆ่าคิดว่าเราจะต้องการเรียนมนให้ได้ต้องการมนเท่านั้นยังถามว่าตาหักว่าเราให้คนอื่นเรียนและคนอื่นไหว้ท่านท่านจะสอนไหมพระเจ้าเท่งบอกว่าถ้าใครไหว้เราได้เราก็สอนว่าแบบเจ้าจประจธรรมโชธคิดในใจว่าเรามีลูกสาวอยู่คนหนึ่งชื่อว่าสุนทัตตาแต่ไม่ได้บอกนะ กลับบอกว่าฉันมีหญิงคนหนึ่งเป็นหญิงค่อมเธอเป็นคนหลังค่อมจะให้ไปเรียนมึนกับเธอแล้วก็ให้ไหว้เธอแต่ว่าเรียนอยู่ในม่านนะท่านท่านยืนอยู่นอกม่านหญิงค่อมนั้นไหว้ท่านอยู่ในม่านถ้าจะให้เรียนไหมพระเจ้าประจันตพร,ระเจ้าพระเจ้าอุเทนก็บอกว่าให้เรียนถ้าไหว้ได้ก็ให้เรียนในฐานะที่ท่านจะเรียนต่อเราก็ไม่ว่า จึงได้ส่งพระเจ้าเทนไปขังไว้ในที่ขังโจรแล้วตัวเองก็ดื่มน้ำชัยนะเรียวน้ำชัยบาลอยู่สามวันต่อมาพระเจ้าเทนก็ถามคู่กุมว่าพระราชาของเจ้าไปไหนจับเฉยได้มันน่าจะฆ่าแล้วจะลงโทษยังไงก็ว่ากันไปแต่พระราชาของเจ้ามีนิสัยคล้ายผู้หญิงไม่ได้เป็นพระราชาที่แท้จริง ไม่สมศักดิ์ศรีในการเป็นพระราชานายผู้คุมก็มาบอกให้ฟังต่อมาพระเจ้าประจันตประโชคก็เรียกลูกสาวมาคือพ่านางวาสุนทัตตาบอกเวลานี้มีผู้ชายคนหนึ่งเป็นโูกน้ำเต้าเรือนเป็นโูกเรือนน้ำเต้าแต่ว่าเขามีมนดีมนเขงเขาสามารถเลี้ยงสัตว์ในป่ามาใช้ได้ตามความประสงค์ พ่อต้องการให้เจ้าเรียนมนนั้นแต่ยะกั้นม่านไม่เห็นหน้ากันประเดี๋ยวโรคเรื้อนน้ำเต้ามันจะติดเจ้าอยู่ข้างในเรียนมนยกมือไหว้เขาจะอยู่ไกลไม่เป็นไรเพราะเขาแอารใจขอเรียนมนจากเขาแล้วพ่อจะเรียนต่อลูกสาวก็ยอมรับคันถึงบรรเวลาเาก็ไปขอเรียนเจ้าหน้าที่ให้สัญญาณแล้วปรากฏว่าพระเจ้าเทน สอนไปสอนมาสอนมาสอนไปเธอก็จําไม่ค่อยได้ได้หน้าลืมหลังได้หลังลืมหน้าท่านก็เลยโกรธบอกอีคอมปากหนาคล้ายกับปากกระโทนมนเท่านี้ทําไมมึงจําไม่ได้สอนเท่าไรไม่รู้จักจำพาพานนางวาสุนทรตราตตกใจ ว่าเอไอโรคเรือนน้ำเต้าเนี่ยมันดียังไงฉันได้โกนดับไอโรคเรือนน้ำเต้าทําไมไมาปรามเราอย่างนี้กล่าววาจารยาบคายนี่เราไม่ได้เป็นหญิงค่อมเราเป็นบุตรสาวขบราชามีนมามว่าสุนัตาทาไมจะมาดูถูกดูเหมือนอย่างนี้เป็นการหมิ่นพระรมเดชานุภาพเมื่อต่างคนต่างทะเลาะกันท่านพระเจ้าเทิงบอกใครบอกว่าใครบอก,บอกมึงว่าประกูเป็นโรคเรือนน้ำเต้า ไอ้ความมโหเกิดขึ้นพนางก็เปิดมากก่านเข้าไปดูพระเจ้าเทงต่างคนต่างเปิดเจอหน้ากันโอโหที่ไหนได้แม่หญิงข่อมกลายเป็นสามงามที่น่ารักเป็นสกลุลลุนชายของพระรา,ระราชาแต่ว่านายเรือนน้ำเต้าก็เป็นพระราชาเหมือนกันที่พระเจ้าประจันตประโชตป้องกันอย่างนั้นก็เกรงว่าสองคนนี้รักกันจะเกิดได้เสียเป็นผัวเมียกัน แต่ที่ไหนได้เมื่อต่างคนต่างเจอกันต่างคนต่างเห็นกันต่างคนต่างรู้เรื่องกันเรื่องมันก็ลงเอ่ยกันได้ก็เลยเป็นสามีพัญญากันอยู่หลายวันเรียนแบบนี้หลายวันในที่สุดเรียนไม่ต้องจบพ่อถามลูกสาวเรียนจบได้ยังลูกสาวก็บอกว่ายังระเจ้าค่ะยังไปเจ้ากาทุกวันแต่ก็ไปเรียนทุกวันพ่อถามทีไรก็บอกยังไม่จบพระเจ้าค่ะ ต่อมาพระเจ้าเป็นวันนักขัตฤกษ์ติดจะมีงานใหญ่ในเมืองพระเจ้าเทนบอกว่าบอกพัญญาบอกเราวควรจะหนีเกย์ขืนอยู่อย่างนี้มันไม่ปลอดภัยถ้าเขาจับได้แต่ว่าตายด้วยกันทั้งคู่เขาเป็นการหมิ่นพ่ะหลมเดชานุภาพฉันเองก็ยืนฐานาฉะฉันเลยว <c oughs> ระนางว่าสมตายก็ยอมรับวปห่างทางให้ ในตอนกลางวันวันรุ่งขึ้นจึงเข้าไปเฝ้าพระราชบิดากราบทูลว่าการเรียนมนจนจบจนจบแล้วพระเจ้าค่าแต่ว่าต้องได้สมุนไพรอันหนึ่งจัดเป็นยามาประกอบกับมนถ้าได้สมุนไพรอันนี้มาประกอบกับมนแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะสําเร็จหมดต้องการอะไรได้สมความปรารถนาพระเจ้าประจันตประโชยพระราชบิดาก็ถามว่าต้องการอะไร เธอก็บอกว่าสิ่งที่ต้องการก็คือหนึ่งภานะและกระระตูสําหรับออกภาชนะตัวหนึ่งกระระตูสสำหรับออกพระเจ้าประจันต์รโชตก็สรงอนุญาตว่าประตูไหนที่เจ้าต้องการเจ้าออกได้ประตูนั้นโดยไม่มีการาขัดข้องจะสั่งไว้ต้องการภานะตัวไหน <c oughs> ที่มีกําลังเดินไหวก็เอาได้เลือกเอาตามความประสงค์ แล้วบรราบอกว่าการไปหาโอสถอันนี้ต้องไปเวลากลางคืนระเจ้าค่ะ <c oughs> ไปเวลากลางคืนในยามดึกเพราะว่าจะต้องสังเกตด,ดวงดาวถ้าดาวนั้นขึ้นทางทิศไหนโอสถอยู่ทิศนั้นจริงจะปรากฏถ้าดาวไม่ขึ้นโอสถกสิทธิ์นี่ก็ไม่ปรากฏกายไมายว่าต้านสมุนไพรจะไม่โผล่ไอเจ้าพ่อก็ตกลงทุกอย่างให้มันได้เถอะอีกคราวนี้แหละ อยากจะได้มนเขากลายเป็นได้ลูกสาวตัวเ, <c oughs> เป็นเมียเขาตามพระบาลี่านบอกว่าพระเจ้าประจันตปโชตันมีพาณะที่มีความสำคัญอยู่ห้าได้กันหนึ่งนางช้างคือช้างตัวเมียชื่อพัทธวีเดินไปได้วันละห้าสิบโยชนมีท่านคนหนึ่งชื่อว่ากากะเดินไปได้วันละหกสิบโยชน มีม้ายอยู่สองตัวคือมา้าม้าเวละกังสิและม้ามุชเกสิเดินไมได้วันร้อยโยต์แล้วก็มีแช่งนาลาคิลีตัวหนึ่งเดินไมได้วันร้อยยี่สิบโยต์ตามข่าวอันนี้สองอันนี้ท่านบอกว่าในสมัยก่อนพระเจ้าประจันตประโชยเป็นคนรับใช้ของอิสระชนคนหนึ่ง ในวันหนึ่งพระระเจกพุทธเจ้าเวลานั้นว่างจากพระพุทธศาสนาถ้ามีพระประเจกพุทธเจ้าพระประเจกพุทธเจ้าเข้าไปบินาบาตในเมืองมารดลใจชาวบ้านที่เตรียมตัวในการใสาบาตรให้นั่งเฉยท่านเดินไปตลอดสายไม่มีใครใสาบาตรที่จะกลับออกมาพระยามารยมแปลงกายเป็นชายคนหนึ่งเข้ายกมือไหว้ถามว่าพระคุณเจ้าไม่มีใครใส่บาตรหรือ พระระเจยพะพุทธเจ้าท่านก็มีญาณเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าท่านก็นเลยบอกว่าข้าเจ้าทําให้เขาใส่บาตรเขาไม่มีใครเขาใส่แล้วก็มารก็บอกว่าเข้าไปใหม่ครับผมจะบรรดานในเขาใส่บาตรพระประเจยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าฉันไม่เข้าไปถ้าฉันไม่มีกินฉันจะอยู่ในอำนาจธรรมปีติเป็นว่าท,ท่านทราบว่าถ้าขึนเข้าไปมารจะดนใจชาวบ้านตบมือขเร,ระเยกะพระประเจยพระพุทธเจ้าองค์นั้น ต่อมาท่านเดินมาเจ้านายของพระจันท์ประโชดในเวลานั้นเห็นพระบะัจเจกพระติเจ้าเข่า <c oughs> สงสัยว่าบาดทำไมจึงเบาจึงถามว่าคุณเจ้าว่าได้อะไรบ้างไหมขอร,รับถ้าไปมีบารได้อะไรบ้างไหมพระบะัจเจกพุทติเจ้าก็ตอบว่าอตตา,า,าอตมาเดินเข้าไปแล้วแล้วก็เดินกลับออกมาถ้าไม่ได้บอกว่าได้หรือไม่ได้ ท่านก็เข้าใจว่าคงไม่ได้อะไรมาจึงนี่มนท่านให้หยุดก่อนเพราะจะยืนยันว่าจะใส่บ่ายก็ไม่แน่นอนนะขอจะมีือไม่มีขอเระคุณเจ้าเดี๋ยวยืนคอยผมตรงนี้ก่อนขอรับสักครู่หนึ่งท่านก็รีบเข้าบ้านถามแม่ครัวว่าอาหารสําหรับฉันเสร็จแล้วหรือยังก็ตอบว่าเสร็จแล้วจึงได้เรียกคนใช้ในคืนคนใช้มาคนหนึ่งบอกนี่พอคุณ คนในบ้านใครที่ว่องไวเท่าเธอนะ่ไม่มีมีเธอคนเดียวเท่านั้นที่มีความว่องไวกว่าคนอืน่นเจ่านั้นเธอจงเอาอาหารนี่รีบไปใส่บาตรพระ,ระบัจจีพระพุทธเจ้าที่ยิงคอยอยู่ที่นั่นเมื่อไปแล้วในคนนั้นก็รีบไปรีบอาหารแล้วก็วิ่งไปใส่บาตรพระ,ระบัจจีพพุทธเจ้าแล้วอธิษฐานว่าทำใดที่พระผู้เป็นเจ้าอินแล้ว ขอผมเห็นทำนั้นด้วยเถิดกรับและก็ในฐานะที่ผมวิ่งไปแล้ววิ่งมาด้วยความเร็วหลังต้องตากแดดประเภทนี้ต่อไปในภายหน้าให้ผมมีฐานะสามารถจะมีภานะได้ห้าอย่างคือได้ได้ปรนนี้คือหนึ่งฐานะที่เดินนีห้าสโยต60โยต์ร้อยโยต์2รยยี่สิโยต์พระพิจิตพระเจ้าก็ให้พรว่าเอวังโหตุ ว่าเจ้าปรารถนาสิ่งใดค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนา <c oughs> และพรต่อไปว่าสิ่งที่ต้องการแล้วปรารถนาแล้วจงพลันสำเร็จแก่จจท่านขอความดำริทั้งปวงจงเต็มดังพระจันทร,ร์ซึ่งมีนาดิทีสิบห้าคำสิ่งที่ต้องการแล้วปรารถนาแล้วจงพลันสำเร็จแก่ท่านขอความดำริทั้งปวงจงเต็ม ดังแก้วนีชื่อว่าโชติรสตามที่คําแปลยอย่างนี้ก็อย่างที่พระีนกว่ายะถาวริวหานรนั่นแหละเขาแปลนี่แปลเต็มเป็นนั้นว่าอาศัยที่พานะขา้าพเจ้าประจันพระชนมีอย่างนี้พระนางวาสุนัตตาจียงเลือกเอาช้างนาลาคิรีที่เดินได้วันร้อยี่สิบโยต์ไม่มีพานณะตัวใดตามทันแล้วก็นําเงินไปหนึ่งกรสอบ นำทองคำเป็นหนึ่งอสอบขึ้นหลังช้างเวลาเด็กก็พาพระเจ้าเทงขึ้นหลังช้างออกทังประตูที่ต้องการไม่มีใครทัดทานได้เพราะพระราชาอนุญาตไว้แต่ว่าเจ้าหนะ้าที่ทหารทราบข่าวว่าพระนางวาสุนทัตตาพาพระเจ้าเทงขึ้นหลังช้างไปก็ทราบได้ทันทีว่าหน,นีแล้วเวลานี้ เรื่องนี้เลยหนีแล้วพาลูกสาวไปด้วยแต่ว่าลูกสาวพระราชาพาจะฉะเฉลยหนีก็ยะงว่ากันไม่ได้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครรวมความแล้วพระเจ้าเทนก็สั่งทหารติดตามทันทีพราเวลารุ่งสว่างทหารเข้าไปใกล้พระเจ้าเทนยังโปรโยเงินเรีรายหมดกระสอบค่อยๆโปรโยทีน้อยๆเรื่อยๆไปช้างก็เดินเรื่อยไปบรรดาทหารทั้งหลายเจอเงินเข้า ทำไงแต่คราวนี้ถ้าจะตามไปมันก็เสียผลประโยชน์ยังไงไงเอาได้ไปก่อนต่างคนต่างช่วยกันเก็บเงินแย่งกันเงินอยู่พักใหญ่ใช้กันช้างก็เดินไกลไปเมื่อเก็บเงินเสร็จเสียจแล้วแล้วก็ตามไปใหม่หตอนนี้ก็ไล่ถึงชายแดนพระเจ้าเทงก็โปรยทองเรื่อยอีกกรน,นี้พู้ทหารลืมช้างอีกโปรยทองอีกครั้งหนึ่งเก็บทองอีกครั้งหนึ่ง เป็นว่าช้างตัวนั้นเดินเข้าเขตของเมืองโกสัมพีบรรดาทหารขาพระเจ้าเทนบรมกษัตริย์รพระบาทเท่าเธอก็วิ่งเข้ามาล้อมพระราชาไว้แล้วก็นำเข้าพระนครเป็นนั้นว่าพระเจ้าเทนก็สถาปนาพระนา,นางวาสุนตาเป็นอัครมเห,เหสีคนที่สองนี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> เรื่องนี้ก็ต้องรวบไรกันหน่อยทั้งนี้เพราะอะไร กพราะว่าเรื่องยาวถ้าต่อไปก็ยาวอีกนั้นแหละรวมความว่าพระเจ้าเทนมีรายมีมีพัญญาคนที่สองชื่อว่าพระนางวาสนทัตตานับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็อยู่กันด้วยความเป็นสุขความจริงเรื่องพระนางวาสุนทตานี่จบแค่นี้จบจริงๆแต่ว่านางสาม,มาวาดีไม่จบ ว่าเป็นพนาวาสนตานี่เป็นมาเหสีแล้วก็เงียบเทียบไม่มีขา่ออาวเอื้อเฉาเลยเว็น,นั้นว่าเวลานี้เวลากล็เลยห้านาทีเป็นเวลาที่เราจะคุยกัน,นเรื่องคติของธรรมะเป็น,นั้นว่าในเวลานี้ที่เราฟังเรื่องข้าพเจ้าประจันตประโชดความจริงท่านอยากได้เกินไปอยากได้มน ถ้าจะเป็นไม่กันมันก็จะดีกว่านี่จับเจ้าของมึงเข้ามาเป็นเชลยสิน้อยที่สุดต้องการมน์ของเขาแต่ลูกสาวของเราต้องเสียไปแต <c oughs> ่ความจริงก็ไม่น่าจะคิดอะไรมากในเมื่อได้ลูกเขยเป็นพระราชาเช่นเดียวกันก็เป็นของไม่แปลกแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทต, <c oughs> <c oughs> ตัวละครในท้องเรื่องทั้งหมดพระเจ้าประจันตประโชยก็ดี <c oughs> พระเจ้าเทงก็ดีพระน,นางวาสุนทัตตาก็ดีเวลานี้ไม่มีตัวไม่มีตนแล้ว <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าต่างคนต่างตายเมืองโกสัมพีก็อาจจะมีชื่อเป็นเมืองอะไรก็ไม่ทราบแล้วก็เมืองอุเชนีกรุงอุเชนีก็เช่นเดียวกัน เวลานี้ในเมืองแขกยังมีชื่อนี้แล้วยังไงก็ไม่ทราบรวมความทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจังมันเป็นของไม่เที่ยงถ้าเราจะถือว่าเราจะทรงชีวิตอยู่ตลอดการตลอดสมัยก็ดูตัวอย่างตัวละครในเรื่อง <c oughs> ในที่สุดก็แก่ก็ตายเหมือนกันหมดเป็นน้ำว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เป็นอนัตตาถ้าเราหวังติดโลกอยู่หวังการเกิดอยู่เราก็จะมีแต่ความทุกข แล้วการเบียนไห้ตายเกิดอย่างนี้หาที่สุดไม่ได้เป็นว่าบรรดาเพื่อนพิสุสมณีทั้งหลายและญาติโยมพุทธบริษัทในฐานะที่ท่านคนดีผมคนดีญาติโยมคนดี <c oughs> ต่างคนต่างก็เป็นสาสรยบุตรพุทธกีนโนรถเป็นลูกของพระพุทธเจ้าเหมือนกันเนี่ยเมื่อในเมื่อพระพุทธบิดาทรงแนะนำว่าโลกนี้เป็นทุก การเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์ไม่ดีจุดที่มีความสุขจริงๆไม่มีความหนักในจิตนั่นก็คือพระนิพพานและการไปพระนิพพานเราจะทำไงก็ตัดกิเลสสามตัวคือราคะเรีว,ว่าโลภะแล้วก็โทสะแล้วก็โมหะแต่การจะยกช้างไปจากอ,อกนมันแสนยากอันดับแรกเราเข้าคอกช้างก่อน เข้าในข้อช่างทางกําลังฮดีช่างเผลอเมลไยจับเมื่อนั้นวิธีเข้าคอกทำยังไงพอเข้าคอกไ,ได้อย่างนี้เราจะไม่ตกมรรไม่เกิดเป็นเปรตไม่เป็นไม่เกิดเป็นอ,นอสุรกายไม่เกิดเป็นสติฉันอีกอย่างเลวที่สุดเราตายจากความเป็นคนจะเป็นเทวดาหรือผมถ้าพบพระสีอาิยะเมไตรเมื่อไ,ไ,ไปนิพพานเมื่อนั้น แล้วก็กลับนี้ยังมีพระพุทธเจ้ามาอีกหกองค์ฟังเทศจากพระพุทธเจ้าหกองคไปนิพพานแน่แต่ความจริงถ้าใช้กําลังใจตามนี้ฟังเทศจบเดี๋ยวไปอรรนปนานิพพานนั่นคือหนึ่งคิดไว้เสมอว่าชีวิตนี้มันจะต้องตายเราจะไม่ห่วงใย,ยร่างกายเกินไปขณะใดที่ร่างกายมีทรงอยู่เราจะสร้างแต่ความดีไม่สร้างความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใส ใช้ปัญญาพิจารณาความดีขขงองค์สมเด็จพระจอมไตรคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยปัญญาหลังจากนั้นทรงสินห้าให้บริสุทธิ์คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์สไม่ประพฤติผิดในกรรมสไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่นินทาชาวบ้านไม่ยุเขาแตกกันไม่พูดวาจาที่ไรประโยชน์หไม่เด่มสุราได้มีไร กำลังใจตั้งไว้ในพมีหารสี่เป็นปกติแต่กำลังใจขขงบรรดาแต่ตพุทธบริษัทได้สามารถจับภาวะนิพานได้ให้ส่งกำลังใจไปนิพานเป็นปกติเมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปนิพานได้ถ้ายังไม่ปนิพาน์ไม่ได้เพียงใดเกิดถ้าบังเอิญเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดได้แค่มนุษย์ลงอบาย,ยูโไม่ได้ จะเป็นคนมีรูปร่างหน้าตาสดทรงสวยผิวพรรณดีมีโรคน้อยมีอายุยืนนานและเป็นที่รักของชาวบ้านทั่วไปทรัพย์สมบัติจะบริบูรณ์สมบูรณ์ไม่ไมีภัยไม่มีอันตรายคนในปกครองของเราจะว่านอนสอยง่ายอยู่ในอวาดแลนะวาจาของท่านนั้นจะเป็นวาจาเป็นทิพย์คือพูดกับใครควทุกคนคนหลายอยากจะฟัง แลป้ปฏิสังขยาขบันดาท่านงหลายจะสมบูรณ์บริบูรณ์คือไม่เป็นโรคประสาทและไม่ใช่ลบบาาตามนี <C> ้ <le ana> สมเด็จพระสัมมาพุทธเจ้าสมเด็จพวะศีเลนะสุขติงยังนติคนมีศีลมีชีวิตอยู่ก็เป็นสุขตายไปแล้วก็เป็นสุขศีเลยนะโพกสมาทาคนที่มีศีลมีชีวิตอยู่ทรัพย์สมบัติก็ไม่เผดเคลืองตายไปแล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากศีเลยนี่ผูติงยังนติน ตายไปแล้วจากความเป็นคนมีหวังได้สิ่งผนิพันฑ์อรบันดาท่านพุทธบริษัททุกท่านทัญญางบอกว่าเวลาปรากฏแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดีพิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี